Peak Story เรื่องเล่าที่โลกยังสงสัย
โลกต้องจารึกค่ะ เที่ยวบินสุดระทึกหลังคาหลุดกลางอากาศ 24,000 ฟุต การเอาตัวรอดสุดเหนือชั้น ลงจอดแบบปาฏิหาริย์ค่ะ ย้อนโศกนาฏกรรม AlohaAirlines 243 เที่ยวบินเปิดประทุนไร้หลังคาที่โลกต้องจดจำ เหตุผลที่ว่าทำไมต้องคาดเข็มขัดค่ะ เครื่องบินโบอิ้ง 732-297 ของสายการบิน AlohaAirlines เที่ยวบินที่ 243 ออกเดินทางจากเมืองฮิโลไปยังเมืองโฮโนลูลู ซึ่งเมืองทั้งสองค่ะตั้งอยู่บนเกาะฮาวายของสหรัฐอเมริกา กลับเกิดเหตุสุดระทึกที่โลกเนี่ยต้องจารึกเลยทีเดียวค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 28 เมษายน ปี 1988 เที่ยวบินที่ 243 ของสายการบินอโลฮาออกเดินทางจากสนามบินเมืองฮิโลในเวลา บ่ายโมง 25 นาทีพร้อมกับผู้โดยสารจำนวน 85 คน แล้วก็ลูกเรืออีก 5 คน ซึ่งก่อนการเดินทางนะคะก็ไม่มีรายงานสภาพอากาศว่าผิดปกติแต่อย่างใด ซึ่งกัปตันในเที่ยวบินนี้ก็คือกัปตันโรเบิร์ตอายุ 44 ปีในขณะนั้นมีประสบการณ์การบินมากกว่า 8,500 ชั่วโมง และก็ผู้ช่วยที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงคือแมเดลิน มิมี่ ทอมกินส์ค่ะอายุ 37 ปีในขณะนั้น ต่อมาเวลาบ่ายโมง 48 นาทีนะคะหลังจากที่เครื่องบินบินขึ้นแตะระดับความสูงปกติที่ 24,000 ฟุตผู้โดยสารทางด้านหน้าของเครื่องบินเริ่มรู้สึกได้ว่ามีลมจากด้านนอกพัดเข้ามาทางด้านบนและเมื่อเงยหน้าขึ้นค่ะก็พบว่าชิ้นส่วนเล็กๆบนหลังคาเครื่องบินทางด้านซ้ายค่อยๆปริและแตกออกสัมภาระจานชามอาหารเริ่มถูกดูดออกไปทางช่องหลังคาที่แตกข้าวของในเครื่องบินที่ปลิวลอยไปมาได้ลอยมากระแทกกับหน้าและก็ลำตัวของผู้โดยสารอย่างจังโดยที่ไม่สามารถหลบหลีกได้ค่ะฝ่ายนักบินเนี่ยเริ่มรู้สึกได้ว่าเครื่องบินเริ่มโคลงเคลงและเสียการควบคุมซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือ decompression ซึ่งหมายถึงการที่ระบบปรับความดันในห้องนักบินและห้องโดยสารของเครื่องบินล้มเหลวเครื่องบินสูญเสียความดันเพราะความดันอากาศด้านนอกซึ่งต่ำมากได้เข้ามาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนักบินและห้องโดยสารที่ไม่มีอะไรยึดติดถูกอากาศด้านนอกดูดออกไปหมดรวมไปถึงชิ้นส่วนหลังคาและผนังเครื่องบินของที่นั่งชั้น First Class 6 แถวประตูห้องนักบินถูกแรงลมและก็แรงดันอากาศด้านนอกที่พัดเข้ามาในเครื่องฉีกกระชากจนบิดงอ และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในเรื่องนี้นะคะก็คือแอร์โฮสเตสคนหนึ่งค่ะซึ่งให้บริการผู้โดยสารอยู่ก่อนเกิดเหตุทำให้เธอนะคะไม่ได้นั่งอยู่กับที่โดยยืนอยู่ใกล้กับประตูแถวที่ 5 ซึ่งถูกแรงดันกระชากจนประตูหลุดออกไปร่างของแอร์โฮสเตสรายนี้นะคะที่ถูกแรงดันกระชากจนหลุดออกจากเครื่องบินไปพร้อมกับประตูด้วยในเวลาที่เกิดเหตุนะคะผู้ที่กำลังทำการขับเครื่องบินคือผู้ช่วยนักบินที่ 1 ซึ่งเป็นผู้หญิงได้พยายามหาทางนำเครื่องบินลงจอดที่สนามบินที่ใกล้ที่สุดซึ่งก็เป็นไปอย่างยากลำบากค่ะเพราะการติดต่อศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศถูกขัดขวางด้วยเสียงลมแรงจากช่องหลังคาที่แตกเข้ามาแทรกแม้แต่นักบินและผู้ช่วยนักบินซึ่งนั่งใกล้กันก็ต้องสื่อสารกันด้วยภาษามือแทนแต่โชคดีค่ะที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศมองเห็นสัญญาณฉุกเฉินของเครื่องบินบนจอเรดาร์ทำให้สามารถรีบเตรียมความช่วยเหลือได้ทันเมื่อเครื่องบินลดระดับความสูงลงผู้โดยสารและนักบินเริ่มหายใจได้เองโดยไม่ต้องพึ่งหน้ากากออกซิเจนถึงแม้เครื่องบินจะเสียสมดุลไปบ้างแต่ก็ยังสามารถควบคุมได้อยู่และในที่สุดนักบินสามารถนำเครื่องบินร่อนลงจอดที่สนามบินบนเกาะมาอิได้อย่างปลอดภัย ซึ่งทุกคนต่างก็เหลือเชื่อที่กัปตันเนี่ยสามารถนำเครื่องบินสภาพนี้ลงจอดได้ราวกับปาฏิหาริย์มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บจำนวน 65 คน ในจำนวนนี้ค่ะมี 8 คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งหมดได้ถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาล ซึ่งรายที่ได้รับบาดเจ็บหนักๆคือผู้โดยสารบริเวณแถวหน้าหรือว่าชั้น First Class ที่ชิ้นส่วนหลังคาเครื่องบินและผนังด้านข้างหลุดออกไปทำให้มีอาการแก้วหูฉีกขาดจากการที่เครื่องบินลดระดับอย่างรวดเร็วข้าวของบนเครื่องบินลอยมากระแทกอย่างรุนแรงจนสมองกระทบกระเทือนกระดูกแตกค่ะ ไม่มีการพบชิ้นส่วนของเครื่องบินที่แตกหักและหลุดออกไป และที่น่าสลดใจที่สุดก็คือไม่มีใครเนี่ยได้พบร่างของคาราเบลล่าแลนซิงลูกเรืออาวุโสที่ถูกดูดหายออกไปจากเครื่องอีกเลย เธอถูกระบุว่าเป็นผู้เสียชีวิตเพียงคนเดียวในเหตุการณ์นี้ โดยหลังจากเกิดเหตุค่ะทีมของ NTSB นะคะหรือว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยการขนส่งของอเมริกาได้เข้ามาทำการตรวจสอบสาเหตุ และก็ได้ระบุว่าสาเหตุหลักของอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากสภาพของเครื่องบินที่เก่าและก็ทรุดโทรมจนทำให้เกิดรอยแตกบนหลังคาตั้งแต่ก่อนขึ้นบิน โดยเครื่องบินลำนี้มีอายุการใช้งานเกือบ 20 ปีทำให้สภาพเครื่องบินเริ่มผุกร่อนจากความชื้น และจากการสอบสวนผู้โดยสารบนเครื่องพบว่ามีผู้โดยสารคนหนึ่งสังเกตเห็นรอยแตกเล็กๆก่อนออกเดินทางแต่ก็ไม่ได้แจ้งกับใครค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี 1990 ชื่อเรื่องว่า Miracle Landing ความโชคดีของเหตุการณ์นี้ค่ะก็คือเกิดขึ้นหลังจากเครื่องบินแตะระดับการบินปกติทำให้ผู้โดยสารทุกคนยังนั่งอยู่กับที่ไม่ลุกไปไหนและยังคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ทุกคนทำให้ไม่ถูกแรงดันกระชากหลุดออกจากเครื่องนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเราควรรัดเข็มขัดเวลาอยู่บนเครื่องบินและถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดที่ว่าหลังคาเครื่องบินหายไปกลางอากาศแบบนี้แต่ว่าภาวะโลกร้อนก็ได้ส่งผลต่อความหนาแน่นของมวลอากาศซึ่งทำให้เกิดการตกหลุมอากาศได้บ่อยขึ้นแม้ในอากาศที่ดูปลอดโปร่งนั่นเองค่ะการคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่อยู่บนที่นั่งเครื่องบินเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยไม่ให้เกิดอันตรายจากการกระแทกอย่างล่าสุดนะคะเมื่อไม่นานมานี้ค่ะเที่ยวบิน UX 045 ของสายการบินยูโรปาค่ะตกหลุมอากาศรุนแรงระหว่างเดินทางมาจากกรุงมาดริดประเทศสเปนทำให้ผู้โดยสารที่ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยตัวลอยขึ้นจากที่นั่งขึ้นไปติดอยู่ภายในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะค่ะ